ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นรินทร์
วันที่ 16 สิงหาคม 2568 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 3 เจาะ 12 13 14 35 36 และ 37 ชุด 3 ตัว 110
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ